ลองดูครับเคยขับแต่เกียร์ธรรมดาให้เกียร์ออโต้
ช่างเก่งทดสอบดูหน่อยดิ
ฮะ
ช่างเก่งขับไม่เป็น
เอาไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ใช่ครับ
<laughs>
ผมขับเก่งเป็นในเกียร์ออโต้
แล้วรถกระบะล่ะ
ครับอ่ะคันนี้ก็เกียร์ออโต้
ออโต้เหมือนกัน
โอ้ออโต้
แต่มีครับมีรีโวอยู่เกียร์ธรรมดามีอยู่ครับที่บ้าน
อ๋อ
ว่า โอ้ ไม่ลองไม่รู้เด็กลองดูไหม สนามยังใหญ่
สนามยังใหญ่เลย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ช่างเก่งลองขับดู
เก่งชัยนาท
<laughs>
ขับเจ้าขุนเงินครับ โอ้
ช่างเก่งลองขับดูครับ
สุดแล้วเหรอ
เฮ้ยเหยียบการ์ดถึงไหมอ่ะ
เบาะโหลดด้วย
อันนี้ขนาดเบาะโหลดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
<laughs> สุดแล้วสุดแล้ว
เอาวงอะไรลง
เออเอาพวงมาลัยลงนี่ เออ เดี๋ยว
ถึงหรือเปล่า
<laughs> ถึง เอา ลองดูอุ้ยมองไม่เห็นคนเลย
มาเยือนถึง เรื่องมาเยือนถึงรถเลย ต้องลองให้ให้รู้นะครับ
เอาเรามาดูช่างเก่งลองขับรถเกียร์ แมนนวลครับเคยขับแต่เกียร์ออโต้
จะได้ไหมนะ
โอ้ไปได้เลย เออแจ๋วครับ
ไม่ไหวแล้ว แล้วนี่มีฝามาแล้ว
มีแล้ว
เอาปลาเอา
โอ้
เอาปลา
เอาเอาไปไป <laughs>
เอาเอาเอา
อ้าวอ้าว
เอา
เอ้ยเออ เอฟ ซี ก็ต้องกดถูกใจต้องกดไลค์ตลอด โอ้ยวัยรุ่นปลอมมาแล้วเนี่ยเอ้ยรู้ได้ไงนี่ ใครบอก
ฮะ
ใครบอก
ดูคลิปตัวแก่ลงแล้วผมก็มา
โอ้ดูคลิป โอ้ ไวจริงๆเลย
ช่างเก่งชัยนาท
อืม
นี่ไงครับ
ไหนกดจริงไหม
โอ้ยไหนไหนกดถูกใจไหมไหนดูสิโอ้กดโอ้
อ่ากดครับ
ของจริงจริง
โอ้ของจริง เนี่ยนี่แหละของแท้
เอฟ ซีตัวยง
โอ
เออตัวยงอีก้
นอ
วัยรุ่นกัมพูชา
เราได้อะไรทีนี้ตัวยงนี่
ไม่ใช่ธรรมดา
โอ้พระเอกบ้านกวด
ขอขอเสื้อหน่อยครับ
โอ้
นั่น
โอ้ยขอเสื้อ
ใส่ได้เหรอ
ขอเสื้อหน่อยครับ
ใส่ได้เหรอ
ใส่ใส่ได้
ได้
โอ้พอดีแหละ
ครับใส่ได้
เอาไงอ่ะ
เออเอาเอา
ไม่ได้ไม่ได้
นี่
เดี๋ยวผมไม่มีใส่
โอ
พกมากี่ตัว้ครับนี่
อุตส่าห์อุตส่าห์มาเลยนะนี่
มีมาสามตัว
โอ้ใช่ไหม
ผมเห็นเท่าแก่ลงคลิปปุ๊บผมมาเลย
โอ
นี่
้
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปกับช่างเก่งยัง
ยังเลยครับ
เออ
ยังเลยเหรอ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ
เอ
เออ
อ นี่ถ่ายกับสาวเลยนี่
เออนี่มามามาจัดไป